อย่างเจ็บเลย ปลาขวานแม่นน่ะไอ้ตัวเนี้ย โอ้ยหิวเลือดเสร็จก่อนเลยนะ อย่าพามันมาสิ โอ้โหกูหิวเสร็จแล้วมันเพิ่งมาช่วยนะ ก็เลยไม่รู้ทิศเลยว่าประตูอยู่ทางไหนอ่ะ นี่ไงนี่ไงโอ้ยมามามาเอาเองเอาเองหมอ มันชอบเปิดชอบเปิด จะได้คะแนนเยอะๆไง เอาไปล้มอีกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเปิดประตูกัน เลือดเสร็จแล้วไปช่วยกัน เราจะไป ลุมมันเลย แต่ตัว ตัวหนึ่งใน Resident Evil มี อันนี้นะ มามาหิวหิวหิวเราหิวให้เพื่อน ไปกัน อ่าเออติด โอ้โหโอ้โหโดนเอา ตัวนั้นไม่ไปช่วยเรา ไผจะหิวไผจะหิว โอ้ยกูหนีหรอก กี่เฮ็ดยังก็ไม่เฮ็ดไหม บ้าเปล่ามึง เออ เอาหลุดแล้วนี่วะ เอาเพื่อนเราออกไปแล้วเพื่อนเราออกไปแล้ว หิวแล้วบ้างดิหิวแล้วบ้างเออหิว หิวกูแม่ ยานอย่างเวลามันพอมีอยู่ไหม โอ้โห อ่อนว่ะ ตายคู่แน่มึง ไปแล้วกู อ่า เอเซ่ออกทุกตัว แจ๋ว ไปแล้ว